เออเออก็ชนก็ได้ก็ชนก็ได้คล่องคล่องมาชนก็ได้
เพื่อน
ก็ชนก็ได้ครับ
เออคลายมันคล่องอยู่เจอ ยังแต่ข้าวก็ได้
ไม่ไม่ได้เลยพวก
คนช่วยไม่ดอก
ก็ว่าได้เสียปลาได้
เนาะเพิ่นสิเอาอิ่มร้อย
ก็
ให้พอเฒ่าจับฝนได้นี่ เรียบร้อยหรือว่ากาแฟเนาะเมื่อกี้นี้เห็นเพิ่นชงกาแฟ อ้าโธ่เปิดภาพมาบัดนี้บัดสิครึมๆฟ้าครึมฝนพี่น้องเอ้ย เนาะสงสัยฝนสิตกด้วยนี่ ฝนตกปีใหม่นี่ก็ย่านนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ย่านไปว่าพายุสิแห้งลมแห้ง บางปีก็พัดหลังคาเฮือนคนไปเบิดเนาะ ก็ระมัดระวังกันในเด้อพี่น้องเด้อเนาะฝนปีใหม่นี่ก็เสี่ยงอันตรายแน่หน่อยนึง ก็ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะกับพ่อพ่อกับสว่างใจอีกแล้วเนาะ คุณทางบ่าวทองใสทองงามบ่ได้อยู่ซื่อๆพี่น้องเอ้ย สบายดี <laughs> เพิ่นกาหลังจากที่เพิ่นมาแต่จอบเตาเพิ่นอยู่หน้าเนาะเพิ่นกะ มาขุดขุม เฮ็ดหัวบัดนี้เนาะ สมพอผู้ใหญ่เพิ่นถึงหักถึงเพลง ดูมันขยันอีหลี น้ำเสียมันก็ บ่ได้ยาวดอกชันๆสำหรับสว่างนี่ว่าช่วงสิเป็นตายคุดยากเนาะแล้วก็อีกอย่างก็เสียม เสียมชวนอย่าคล้ายๆคือเสียมชวนเนาะ คุณเอาเสาลงหลุมเลย โอ้มื้อนี้มื้อบ่าวทองใสเอาเสาลงหลุมเนาะ ฝนสิตกแล้วบัดนี้ <laughs> มื้อสันวันดีได้มื้อนี้ กินนี่ก็ทางบ่าวเตียงทองเพิ่นก็ เอากระเบื้องมาแล้วเนาะไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย คิดว่าสิกลับแล้วโดด โมว่าเดี๋ยวฟ้าเมื่อว่าซั่นมันยังแดดอยู่เพิ่นว่า เมื่อตอนพวกมันแดดยันมันฮ้อนยันเป็นวินเนาะบัด จักหน่อยบัดสีครึมๆมาถ่ายสิถ่ายอัน บรรยากาศ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมก่อนเนาะ จังค่อยกลับป่านนี้พี่น้องเอ้ยก็สีเย็นๆแน่ เนาะก็ท้องฟ้าก็ ครึ้มแล้วบัดนี้ เทวดาเพิ่นได้ยินสิคนจมคนฟ้องหลายฮอดบ่เนาะหรือว่า <laughs> หรือว่า มันฮ้อนฝนสิตกเนาะ โอ้ธรรมชาตินี่เฮ็ดแบบใดก็ได้เนาะเฮ็ดแดดแดด แดดคือหัวสิแตกนี่ก็เป็นบัดครึ้มมาบัดเดียว โอ้เนาะธรรมชาติชมว่าธรรมชาติดีได้พี่น้องเอ้ยเปลี่ยน แบบนั้นแบบนี้เนาะ ทาง ทีมงานก่อสร้างเพิ่นก็ส่งกาแฟอยู่พุ่น เพิ่นนี่ก็เติมกาแฟตลอดพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เช้าจนค่ำ ผลทางก่อสร้างผู้ ผู้นั่นเนาะผู้เพิ่นกำลังขึ้น เพิ่นว่าเพิ่นเจ็บแข้งเจ็บขาเนาะเพิ่นก็ยังขึ้นได้อยู่เด้ผู้ ไปเบื้องกระเบื้องหก หกร้อยแผ่นก่อนเนาะว่าลายสำใดเนาะหกร้อยเนาะ <laughs> งามม่วง กินนี่ทางผู้สร้างเพิ่นนั้น มาฮอนอยู่ เพิ่นฮอนยังบ่ทันเบิดดอกเพิ่นก็ไปอันเฮ็ดเวียกก่อนเนาะ เพราะว่าเวียกเพิ่นก็ยังบ่ทันแล้วเด้ อืม นี่สิแม่นอัน กองละสามร้อยเนาะ พอดีหกร้อย
นะ ไปตียอมนะปี
รองกระเตะนะก็สลองแล้วกระเตะอันขาปวดแน่
ลำปะโน
เออสลังปัดโป้งนั่นเลย
โอ้ยเปียก
ข้ามจากล็อก
มีแต่ไทย
เพิ่นคุยกันบ่จักเด้เนาะผู้
และก็ชอบ
เนี่ยไอ้แท็กด้วยเนี่ยฟาด ฟาดว่ายิงแท็ก
ที่ชอบอ่ะ
เวลาเพิ่นคุยเวียกคุยงานกันนี่คือเพิ่นเถียงกันในพี่น้องเอ้ย จักเพิ่นเว้าอีหยังกันเนาะ
แต่ว่าก่อนกระเทนะแต่ว่าอันนั้นประกอบ
ตะวันตะวัน
คือเพิ่นให้คือเพิ่นเถียงกันนี่บัดสุดท้ายบัดลงท้ายนี่เพิ่นสิหัวเนาะ แสดงว่าเพิ่นคุยงานสว่างคิดว่า
เฮ้ยเนี่ยชาวแล้วชาวลงมา โลชา ชาวอีกแล้วกิ๊ก รถล่วงก็โลเรา ฮะ รถล่วงก็ใช่
ทางผู้สร้างผู้นี้มามาขึ้นทางพี่สิเอาหน้าขึ้นบ่บัดนี้
คิดคิดแต่รังเลย
รังเลยก็ได้
พอจะได้ได้
ขึ้นนั่งเลยสงสัยว่าให้ขึ้นนั่ง
โป้ก็ได้ ไปเที่ยวก็ไปเที่ยวก็ได้ เอารถให้ตากบ่มหรอก
เอ้า
กากกันไหนกากกันที่ตาก
เรื่องประกอบเลย
เออเออก็ชนก็ได้ก็ชนก็ได้เขาเขามาชนก็ได้
ก็ชนก็ได้ครับ
เออ ใครมันคล่องอยู่เจอ ยังแต่ข่าวก็ได้
บนไปไม่ไม่ได้เนี่ยพวก
คนช่วยไม่ดอก
ก็ว่าได้เสียปลาได้ โอเคไป
เนาะเพิ่นสิเอาอิ่มร้อย
ก็
ให้พอเฒ่าจับฝุ่นได้นี่ เรียบร้อยหรือว่ากาแฟเนาะเมื่อกี้นี่เห็นเพิ่นชงกาแฟ
โอ้ผลตกเด้อบาทเด้อ
เพิ่นชงใส่ กาแฟใส่ ขวดเอ็มร้อย ฟ้าห้องเงิมพึ่มแล้วเนาะอยากค่ายคือเดือนหกแซ่บบัดนี้ ที่นี่ก็แดดแดดแห้งบัดบดก็มาข้าวเดียวอู้คักขนาด
ตกมันแดดที่เรียกก็ดอก
อ่า ถ้ามันตกสาสักห้าหนึ่งก็ชีอากาศก็ชีเย็นอยู่ดอกเนาะ อันนี้เฮ็ดจังไรมันบาดแหมฮ้อนแท้ๆนะพี่น้องเอ้ย
ต้องแทงกัน
เพื่อแล้วนี่ก็ขวดเอ็มร้อยคือสีเต็มเบิดแดดเดินวัดนี่เนาะกับชงกาแฟเพิ่น ถ้าว่าผู้มีผู้รับซื้อเนี่ยก็ใครอยู่ดอกเนาะ ถ้าว่าอยู่ฝั่งไทยนี่สิมีผู้รับซื้อมีคนรับซื้อเนาะ แต่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวนี่สิยากยากแน่ ถ้าพอสร้างเพิ่นกินชุบหมกม่วงบ่เฮ็ดแต่ถ้วยเพิ่นมาเบิ่งก่อน อ้าถ้าเพิ่นก็ก้อยแจ่วปลาแดก หลายอีหลียังบ่เบิดยังครึ่งถ้วยอะยะอยู่ อืม สาวพลเพิ่นเฮ็ดหยังเด้บัดนี้กับบ่าวทองใส เพิ่นแทกเบิ่งหัวบ่ ว่ายาวสั้นส่ำใด ทางเครื่องสเตลก็ไม่ช่างเพิ่นปูกระเบื้องตึงๆตึงๆอยู่เพิ่น เพื่อนสาวแตวกับเพื่อนสาวฝนนี่ก็งามๆอยากสู่สีกันพี่น้องเอ้ย อ้าเจ้าค่ะ งามไปคนละแบบงามไปคนละหมวด ค่ะเรียบร้อยเฮือนสาวฝนเนาะขึ้นไปอยู่ไปนอนอย่างเป็นทางการบัดนี้ หลังจากที่ขึ้น เพื่อนขึ้นซานแล้วเนาะก็เพิ่นก็ได้รับข้าวดีได้รถจักรอีก ตอนนี้เพิ่นก็ยังจอดไว้เทิงเฮือนอยู่เพิ่นก็ยังขับบ่เก่ง หรือว่าเพิ่นขับบ่เป็นหรือว่าจังใดเนาะ เออเป็นอยู่เนาะสว่างก็ลืมมื้อนั้นว่าสาวฝนว่าเพิ่นก็ยืมรถ พี่น้องพาลูกเพิ่นไปหาหมอเนาะ เพิ่นน่ะเพราะว่าเพิ่นสิบ่มีเวียกไปทางไกลเด้ ถ้าว่าเพิ่นมีเวียกเพิ่นสิเอาน่ะสิเอาไปอยู่บ่าทองใส น้าเพิ่นก็ใกล้ๆเลยพี่น้องเอ้ย ทางพุ่นเนาะ อยู่ใกล้ๆวัดนี่น้าบ่าวทองใส นี่แหละเหตุผลเพิ่นบ่ขี่รถจักรไปเนาะเพราะว่าเพิ่นก็หน้าเพิ่นใกล้อยู่หน้าเพิ่นก็บ่ได้ไกล ย่างออกไปนี่ ภาคหัววัดนี่ก็แม่นหน้าเพิ่น เพิ่นก็เลยขี่รถถีบไปประหยัดน้ำมันอีกกัน รถถีบนี่ก็คันแม่นผู้ใดแข็งแรงหันแห้งก็พอขี่อยู่เพราะว่าเพิ่นถีบบ่เมื่อยถ้าผู้ใดพอ จอยพร้อมหอมแห้งแรงแห้งน้อยหน่อยนี่ก็สิขี่รถถีบนี่ก็บ่ไหวบ่มีแห้งถีบเนาะ บ่มีแห้งถีบบ่มีแห้งปั่น เพราะว่าบ่าวต้องใส่เพิ่นก็เป็นผู้ชายแห้งเพิ่นก็สิ หลายแน่เพิ่นก็เลยขี่รถถีบ หลังจากที่ว่าไล่รถจักรแล้วเนาะก็ได้เสาอีก เสาหัวเนาะเพิ่นก็สิเอาตะนางมาใส่คือทางนั่นบ่ ภาคทางนั้นเพิ่นเอาตะนางเลย ทางแม่ตู้นี่เพิ่นก็สิเอาลานแม่ตู้ ถือว่าเพิ่นก็ยังแข็งแรงอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าบางคนนี่ก็ยังเอาลูกเอาหลานนี่ก็ยังบ่ทันได้ยังบ่ได้ดอกเนาะ เฒ่าชำเพิ่นเลย ถ้าว่า เฒ่ามันยืนจะเพิ่นนี่ก็สาธุเนาะสว่างก็ได้ คนซุมื้อนี่ก็ บ่ค่อยอยากเห็นคนยืนปานใดตามที่บ้านสว่าง วัยกลางคนนี่ก็เริ่มเป็นโรคประจำมีโรคประจำตัวเลยเจ็บป่วยบ่สำบายบางคนก็ รักษาหายบางคนก็ เสียชีวิตเนาะ จักมันเป็นนำอีหยังซุมื้อนี่คนถึงว่าบ่มั่นบ่ยืนกระโดกกระเดี้ย ทางมื้อนี้ก็แม่ช้างเพิ่นก็หลานชายเพิ่นมาช่วยเนาะเพิ่น หลานชายเพิ่นก็สิบ่มักออกกล้องเพิ่นว่าเพิ่นอาย บางคนนี่ก็เพิ่นก็อายได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สิบ่มักออกกล้อง เพิ่นสาวเตียวเพิ่นก็เก็บผักเลย เก็บดอกไม้เนาะ มื้อวันศีลวันพระบ่เพิ่นก็เก็บดอกไม้ โอ้คืออีโทอีเต็กที่ไปนาบ่ บางคนเพิ่นก็ไปให้สวนไปมันไปสวนมันเพิ่นเนาะ ไปขุดมัน ผ่านมัน บางคนก็กดมันแล้วก็ ไถต่อบัดนี้ หันมาทางนี้ก็ ชาวเชือกอยู่ไวๆอยู่เพิ่น ผู้สาวสำน้อยมาอย่างได้อยู่ในวัดลูกช้างบ่ สงสัยคือซีเมนเพิ่นมาหาพ่อเพิ่นเนาะยันลูกสาวพ่อสร้างผู้เสือเขียวนี่บ่ โอ้อัดสาม ขึ้นมาอย่างนักหน่วงพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ คันว่าฝนตกก็ตกแบบบ่มีพายุนำก็ใครอยู่ ฝนปีใหม่นี่ย่านพี่น้องเอ้ย อ่านี่คือสิเป็นเจ้าอาวาสเพิ่นจูดบ่ทำความสะอาดบ่เนาะ ถ้าก็ขึ้นแห้งกันดีได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ ถ้าว่าฝนตกก็คือสิไข่แน่เนาะหญ้าตองก็คือสิอัน คือสิโป่งพอได้ให้งัวกิน อันนี้ผัดหญ้าก็ อยากตายน้ำงัวควายก็ จ่อยเบิดเลยบ่มีหญ้ากิน อืมเจ้าเตียวแล้วก็ปลูกต้นไม้ ต้นดอกไม้ก็เอาฝุ่นมาใส่แต่ยังบ่ทันติดคักเอาฝุ่นมาใส่ ถ้าว่าติดแต่ก็สิขายอยู่ดอกเนาะ
แทกอันหัวก็สว่างเลย
อืม
ฮะ ใช้สิบเมตรอยู่ไหน
ต้องให้มันอัน ตรงกันคักได้เนาะ
เอามาสุดมาสุดวางมา เอาวางคุมวางวางไหนวางไหน โอ้พอดีพอดีสี่ก็พอสิบเมตรนะ สี่ก็แต่ว่าบ่ได้หัวเอาดึงไปชุดมึงด้วยค่ะ ดึงไปใช้หัวเลย
ใส่เพิ่นสิเทกเบิ่งในซื้อตะนางมาใส่บ่
กลางวะ เครื่องบ่กลาง คันสี่สิบเมตรนี่บ่บ่จอดเนาะรวมเบิด
เทกเบิ่งเนาะว่ายาวสั้นส่ำใดสิได้ซื้อตะนางถูก
แม่นบ่ ตัวกินนี่ฮอดนี่แม่นบ่ พอดีรวมแล้วอะไรเต็มเลยนี่ สี่สิบเมตรเป็นบ่ฮอดเนาะ ประมาณสี่สิบสองเมตรนี่ สี่สิบสองเมตรกันมาก็เศร้า เอาคู่และห้องเนี้ยอยู่ช่วยนี่เด้อ บอกท้องใจยามได้กับบอกกันยังคนทำบัก
<laughs> อ้าประมาทแล้วหมดแล้วว่าหันความจำเราดีคักนะหาเนาะ
บอกว่าเขาท้องใจมีความจืด
<laughs> สบายดี ประมาทเราหลายเนาะท้องใสเราเครียดก็เป็นได้
ปากดำแน่นี่ โอ้บอก เป็นนมบ่ทูดแล้วบ่
คือมาแล้วนะพี่น้องเอ้ยบัดนี้สว่างก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อเนาะยันฝนตกลัดทางสิได้เมื่อได้บัดนี้ เพราะว่าใกล้สิ ค่ำเลยเนาะอีกอย่างกับฝนก็คือสิตกพี่น้องเอ้ย
นะบาทนี่
พบพ้อกันในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้สว่างก็ขอจบ เพียงเท่านี้เนาะ ก็จะได้เดินทางเมื่อบ้านโคกใหญ่พุ่นแหละบัดนี้ สำหรับคลิปนี้สว่างก็ไปแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี